สวัสดีครับ พ่อแม่พี่ๆทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อนะครับ ทางเพจและทาง YouTube นะครับ ก็ขอฝากสักนิดนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด กระดิ่งฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสนับสนุนกัน สำหรับ ท่านรับชมเก่าอยู่แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรนะครับ2ตัวบนนะครับล่างนะเป็น2ตัวบนล่างนะครับนะ คู่ชุดแล้วนี่จะได้6คู่ด้วยกันนะครับสำหรับใน สูตรนี้นะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอฝากคำเตือนด้วยก็แล้วกันนะครับนะก่อนที่เราจะไปดูสถิติและ ข้อมูลนะครับนะ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังสถิติผลออกรางวัล เท่านั้นนะครับก็มีทั้งเข้าและหลุดได้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ FC ที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าบ้านแนวทางนะครับก็ ID Line นะครับพิมพ์ S นำหน้า 309PKGOE นะครับสอบถามพูดคุยได้นะครับนะสอบถามพูดคุยได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยก็ ID Line ส่วนตัวครับ to.number1890 นะครับแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันพูดคุยสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถิติสูตรนี้นะครับสถิติ4งวดด้วยกัน นะครับงวดที่5คืองวดที่จะต้องใช้ในวันที่16ตุลาคมนะครับ สูตรเก่าหลุดหาสูตรใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ สูตรเก่าหลุดนะครับสูตรเก่าหลุดก็หาสูตรใหม่เข้ามา ทดแทนนะครับมาดูสูตรการคำนวณนะครับ สูตรนี้จะใช้นะครับหลัก10บนบวกหลักหน่วยล่างบวก2คงที่นะครับ สูตรที่2ใช้หลักหน่วยล่างบวก9คงที่นะครับมาดูกันนะ จะได้ ยังไงเนาะ งวดแรกนะครับ4บวก6เป็น10นะครับ10ไปบวก2นะครับ ได้12เอาแต่หลักหน่วยนะครับ เอาแต่หลักหน่วยนะครับ บวก7คงที่ได้9ครับ บวก7คงที่ได้9นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ6ไปบวก9ได้15นะครับได้5 5บวก3ได้8นะครับอย่าลืมเลขคงที่นะครับแล้วก็บวก1คงที่ได้9นะครับ เลขคงที่ S จะเขียนครั้งเดียวนะครับ ก็จะบวก7นะ บวกด้วย3นะครับเลขคงที่แล้วก็บวก1นะครับมาก็จะได้มาตรงนี้ทีนี้จับคู่ชุดนะครับมันก็จะได้ทั้งหมด9คู่ด้วยกัน นะก็จะมีในส่วนของ25นะครับ28 29 95 98 99นะครับนะ จับคู่ชุดแล้วได้ทั้งหมด6คู่ด้วยกันนะครับผลรางวัลที่ได้ก็คือ3ตัวท้ายคือ6 8 7 2ตัวล่างได้28นะฮะก็ เข้าที่2ตัวล่างนะครับ เข้าที่2ตัวล่าง เข้าที่2ตัวล่าง28นะครับ ชุดนี้ เป็น งวดแรกนะครับเป็นงวดแรก งวดแรกผ่านไปครับ มาดูในงวดที่2ครับงวดที่2ที่คำนวณได้ ทีนี้มาดูในงวดที่2นะครับเอจะบวกเป็นตัวเลขเลยนะ จะ รวดเร็วนะครับมา6บวก8เป็น14 14บวก2เป็น10 16ได้6นะครับ6บวก7เป็น13แต่หลักหน่วยนะ ส่วนที่2 8บวก9เป็น7นะครับ7บวก3ได้0บวก1ได้1นะครับ จับชุดคู่ก็จะได้ทั้งหมด6คู่ด้วยกันนะครับมี6 7นะครับ6 0 6 1นะครับ3 7 3 0 3 1นะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับใน วันนี้นะครับเข้าที่2ตัวบนเนาะเพราะว่า3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก60 62ตัวล่าง94นะครับ606เข้าตัวกลับนะครับ เข้าชุดนี้นะครับ เป็น งวดที่2นะครับเป็นงวดที่2ครับ มาดูงวดที่3ครับ บวกเป็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับก็0ไปบวก4ได้4 4บวก2เป็น6นะครับได้6 6บวก7ได้13นะครับนะ หลักหน่วยครับ4บวก9เป็น13นะครับให้แต่หลักหน่วยเนาะ3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ถูกไหม ไม่ถูกสิ ทำไมอ่ะไม่ถูกเหรอ0บวก4ได้4 4บวก2ก็ต้องเป็น6 6ไปบวก7เป็น13 4บวก9 9บวก4เป็น13 13ผมผิดตัวไหนไหมนี่3 6 7อ่ะถูกต้องครับ ถูกต้องนะ จับคู่ชุดครับก็จะได้นะ63นะครับ66 67นะครับ36 33และ37เขียนสลับกันนิดนึงนะครับในงวดนี้ เช็คผลรางวัลที่ได้นะครับก็คือ662นะครับ3ตัว ได้662นะครับ2ตัวล่างได้ที่37ก็เข้ามาในชุดนี้ครับ37นะ เป็น งวดที่3นะครับเป็นงวดที่3เป็นงวดที่3นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของงวดที่4กันบ้างนะครับงวดที่4นะครับ6ไปบวก7เป็น13นะครับ13บวก2เป็น15นะครับได้5บวก3คงที่ได้8นะครับบวก7คงที่ได้2สิลืมครับได้2เลข2นะ มองให้เป็นเลข2นะครับนะเลข2ไม่ใช่เลข8นะครับเป็นเลข2เดี๋ยวลบดีกว่านะพลาดไป เป็นเลข2นะครับ5บวก7เป็น12นี่แหละพอ ถ้าลบแล้วมันเขียนไม่ติดนะครับเป็นเลข2อยู่ไกลๆนะครับ5กับ2นะหลักหน่วย7บวก9เป็น16นะครับได้6 6บวก3ได้9บวก1ได้0นะครับ จับคู่ชุดก็จะเป็นในส่วนของ5 6 5 9และ50นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ2 6 2 9นะครับแล้วก็ 20นะ ผลรางวัลที่ได้นะครับก็คือนะครับ6 5นะครับ3ตัวก็คือ6 6 5นะ3ตัวคือ6 6 5 2ตัวล่างได้5 9นะครับอ่ะ ในรอบนี้ มาทั้งบนมาทั้งล่างเลยนะครับ FC นะ อ่ะเผื่อฟุกเผื่อมานะครับ สูตรนี้ใช้เป็นงวดแรกนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับนะเป็นสูตรใหม่นะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ว่าเป็นใหม่ก็แล้วกันนะครับดูที่หัวมุมกระดาษด้วยก็แล้วกัน เป็นสูตรใหม่นะครับก็พิจารณากันนะ สำหรับในสูตรนี้นะครับนะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเนาะ6 5 5 9นะครับอ่ะทีนี้มาดูงวดล่าสุดตรงนี้กันนะครับงวดล่าสุดตรงนี้เลยนะครับนะ ตัวเลขจะเติมจะติดกันแล้วนะครับนะอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเอามาดูนะครับ6บวก9เป็น15นะครับ15บวก2ได้7นะได้7บวก3ได้0นะครับ เฮ้ย7บวก7บวก3อีกแล้วสิ7บวก7ได้14นะครับเป็น14หลักหน่วยนะครับ9บวก9เป็น8 8บวก3เป็น11บวก1ได้2นะครับ อ่ะจับชุดคู่นะครับก็จะได้นะครับ แล้วทำไมผมมาเขียน74แล้วจะเขียนเลขอะไรแทนล่ะเป็น72ก็แล้วกัน72 71 78นะครับ48นะครับที่ได้นะแล้วก็41แล้วก็42นะครับ6คู่ด้วยกันใครเยอะก็มองผ่านนะครับนะ สำหรับสูตรนี้ในงวดประจำวันที่ นะครับ16นะครับตคนะ67นะ ก็พิจารณากันดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมันมีเข้ามันมีหลุดนะครับ FC นะดูดีนะครับนะ มันมีเข้ามันมีหลุดนะครับทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น นะครับใครชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มอง ผ่านๆไปนะครับกับสูตรการคำนวณแนวทางตัวเลขนะครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ทุกท่านขอให้ท่านโชคดีนะครับก่อนจากกันฝากคอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อ จะได้มีการแจ้งเตือนพูดคุยกันสัมผัสกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ